จิตกรออนแอร์
อ้าวไปซื้อหมูกันดีกว่าค่ะ
แพงประหลาดจะตรุษจีนอยู่แล้วอ่ะ
นี่อีกอาทิตย์เอาวันวันวันจันทร์ใช่ใช่อาทิตย์หน้าก็ตรุษจีนแล้ว
วันจันทร์วันไหว้
คนก็กลัวกันว่า หมูตรุษจีนเนี่ยจะไปถึงโลละสามร้อยหรือเปล่า
แต่ปกติหมูตรุษจีนก็แพงอยู่แล้วนะเพียงแต่นี้จะแพง
แพงแต่รอบนี้แพงแพงขึ้นอีก
มหาโหดโคตรแพง
แพงขึ้นอีกเนี่ยนะคะ ก็เลยมีเอ่อ
หั่นให้บางที่สุด
<laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ไหว้ตรุษจีนนะ
เรายังไหว้หมูสามชั้นอยู่แต่ว่าบาง
ตอนนี้มีคนเขาคิด
ซื้อเครื่องสไลด์ไว้เลยฮะ
ทำไอ้นี่ทำเป็นวุ้นเป็นหัวหมู
อืม อืม
วุ้นเป็นแบบของไหว้อะเล็กๆอ่ะ
อลัวก็ได้ไง เออ
ไม่ต้องไปซื้อหัวหมูจริงๆอ่ะใช่ใช่
ที่เคยทำอลัวเป็นเครื่องรางของขลังอ่ะ สั่งมาทำอลัวหัวหมู
<laughs> ประเด็นหมูเนี่ยมันก็ยังไม่จบนะ เพราะว่าน่าจะต้องดูช่วงสถานการณ์ตรุษจีนไปก่อนว่าจะจะจัดการสถานการณ์ตรงนี้ได้ไหมเนี่ยนะคะ วันนี้ทางพรรคไทยสร้างไทยค่ะ โดยคุณรณกาศชินสำราญนะเป็นคณะกรรมการอำนวยการและพัฒนาพรรคไทยสร้างไทยพรรคนี้ของคุณหญิงสุดารัตน์นะคะ
ใช่ครับ
ก็ออกมาพูดถึงสถานการณ์หมูแพงนะบอกว่านี่จะตรุษจีนแล้วนะ แล้วจำเป็นจะต้องซื้อหมูไปไหว้เจ้ารัฐบาลจะบอกประชาชนได้หรือไม่ว่า เมื่อถึงวันจ่ายคือ สามสิบ มกราคมเนี่ยคนจะซื้อหมูกันโลละกี่บาทกันแน่ ตอนนี้หมูหน้าฟาร์มอยู่ที่กิโลกรัมละสี่ร้อยสี่บาท หมูหน้าเขียงจึงไม่ควรจะเกิน สองร้อย ใช่ไหม แต่ทำไมตอนนี้หมูหน้าเขียงเนี่ยมันขึ้นไป สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ ก็เลยกังวลว่าเดี๋ยวพอตรุษจีนเนี่ยมันจะทะลุไปถึงกิโลละ สามร้อย นะคะ ก็เลยอยากให้รัฐบาลเข้ามาแก้ไขตรงนี้ แล้วก็รวมถึงเรื่องของการที่มีการรายงานว่าตรวจเจอหมูเก็บในสต็อก สิบแปด ล้านกิโลกรัม
เยอะมากนะคุณนะ
เยอะมากนะ ก็เลยถามว่าเอ๊ะทำไมถึง
มันเก็บไว้ไหว้บรรพบุรุษมันเหรอ
<laughs> คือมันควรจะออกมาขายได้แล้ว
เออ
แล้วทำไมมันถึงเงียบหายไปกับเรื่องนี้นะคะ
ครับ
ก็เลยมาทวงถาม
พอถามปุ๊บชนะศักดิ์อัฏฐาวงศ์
ค่ะ
แรมบี้
เหรอคะเขาชื่อแลมบี้ค่ะ
<laughs> ก็เห็นมีโดเรมอนแล้วมีโดเรมี่
อ๋อ มีแลมโบ้ก็ต้องมีแลมบี้
ก็ต้องมีแรมบี้นะฮะ
หนูเชื่อนะเนี่ยว่าเขาชื่อแลมบี้อ่ะ ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับแต่เป็นน้องของเสกสกลอัฏฐาวงศ์เป็นน้องแรมโบ้นะฮะและเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาตอบโต้รณกาศชินสำราญครับบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
แม่
เสียดายจัง
แม่ ข้อแนะนำเด็กใหม่ที่เห็นความตั้งใจและกำลังไฟแรงว่าการจะพูดอะไรให้ข้อมูลอะไรเนี่ยไอ้หนู
อ๋อ
ไปสืบค้นให้มันชัดก่อนอย่าแค่โหนกระแสไปกับเขา
อืม
เป็นห่วงว่าเดี๋ยวจะตกม้าตายก่อนจะได้เป็นสสหรอก
อืม
ดีไหมเราไม่ต้องเป็นสสเลย
ค่ะ
ดีกว่าเยอะ นะรณกาศเองไม่ต้องรอเป็นสสก็ได้เองหาผู้ใหญ่ให้ถูกคนนั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชนะศักดิ์บอกว่าจำนวนหมูที่มีการไปตรวจสอบพบในห้องเย็นนั้นเป็นผลมาจากการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำชับและสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการขั้นเด็ดขาดโดยให้ลงพื้นที่และติดตามปัญหาของหมูแพงว่าเกิดจากตรงไหนทำไมหมูหน้าฟาร์มถูกแต่ราคาที่ถึงมือประชาชนกลับแพงและสั่งการให้เด็ดขาดจัดการอย่างเด็ดขาดกับคนที่เกี่ยวข้องหรือถ้าเป็นคนในหน่วยงานราชการก็ต้องลงโทษขั้นเด็ดขาดทั้งให้โยกย้ายหรือออกจากราชการไปเลยเพราะฉะนั้นนายรณกาศไม่ต้องห่วงเรื่องการบังคับใช้กฎหมายรัฐบาลนี้เด็ดขาดอยู่แล้วแล้วก็บอกว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนปกติสินค้ามันก็แพงกว่าปกติอยู่แล้วอะเรื่องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงพาณิชย์ก็พยายามควบคุมราคาไม่ให้สูงมากเกินไปและได้มีการกำหนดราคาสินค้าหลายชนิดให้เป็นสินค้าควบคุมแล้วนายรณกาศเพิ่งจะเข้ามาชิมลางถนนการเมืองก็ต้องยอมรับว่าประสบการณ์ทางการเมืองอาจยังต้องใช้เวลาอีกมากอย่าเพิ่งหิวแสงตามรอยลูกพี่อย่างเจ๊หน่อยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ที่ทำตัวเป็นฝ่ายค้านตลอดปีตลอดชาติตำหนิติเตียนทุกอย่างที่รัฐบาลทำจนไม่ได้เงยหน้ามองว่าประชาชนชื่นชอบกับสิ่งที่นายกและรัฐบาลทำให้ขนาดไหนนายรณกาศเป็นคนรุ่นใหม่ก็ต้องพยายามทำการเมืองใหม่อย่าตกกระไดพลอยโจรไปกับนักการเมืองรุ่นพี่ในพรรคไทยสร้างไทยไม่งั้นอนาคตทางการเมืองจะดับวูบไปซะก่อน
เออ นี่เขามาเป็นชุดเลยนะดิฉันเนี่ยอ่านเนี่ยแล้วฟังพี่ปูเนี่ยคือใจก็อยากจะบอกว่าออกมาตอบโต้เขาสักทีเนี่ยเขาตั้งคำถามถึงหมูในสต็อก
เขาถามเรื่องหนึ่งไปตอบอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่เห็นตอบเลยว่าหมูในสต็อกเนี่ยมันไปไหน
เนี่ยจัดการยังไง
เออ
อ่า
ถ้าพูดแค่นี้เออสั่งสอนน้องได้
และน้องก็ถามดีๆไม่ได้แบบว่าด่าว่าไอ้ตู่ผอนงรจตกม
ไม่มี
ไม่มีไม่ได้พูดคำโง่แล้วจะตายกันหมดลูกน้องขี้ข้าเลียแผลบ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 ก็ไม่มี
คือคำ คำถามเขาก็สมเหตุสมผลนะ
ไม่มีความก้าวร้าวเลยว่าเออเนี่ยไปตรวจหมูเธอเนี่ยจัดการกับมันยังไงอันนี้ฉันก็ห่วงว่าหมูหน้าฟาร์มราคาเท่านี้หมูเขียงมันทำไมจะราคาแพงไปกว่านั้นมีกลไกอะไรไหมเราก็อธิบายสิเราเป็นรุ่นพี่อ่ะเราก็ต้องทำการเมืองให้สร้างสรรค์ให้น้องมันดูอ่ะ
เออ
อืม
อันนี้คือด่าน้องชอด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 เลยนะแม้แต่ก็ไม่เห็นชี้แจง
ก็พี่ชายติดติดโควิดอยู่ไง
อ๋อเลยต้องออกโรงแทนนะคะ
อืม อืม
เอาแต่ส่วนการชี้แจงอยู่ที่คนนี้ค่ะคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะบอกว่าจากการสำรวจข้อมูลหมูปัจจุบันเปรียบเทียบกับจำนวนเกษตรกรและจำนวนหมูเดือนมกราคมหกห้าพบว่าเกษตรกรของปีหกห้าที่เลี้ยงหมูเนี่ยนะคะลดลง สี่สิบสามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ หมูทั้งสิ้นก็ลดลง สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
คือคือรายย่อยมันเลี้ยงไม่ได้โรคระบาดตาย
ค่ะ
งบหมดเงินหมด
ค่ะนะคะมันก็จะเจอปัญหากันไป
หมูมันหมูมันเลยหายไปจากระบบจำนวนหนึ่ง
ค่ะสำหรับพื้นที่ที่มีการเลี้ยงแม่พันธุ์เพิ่มขึ้นนะคะมีชัยนาทขอนแก่นนครสวรรค์อุทัยธานีกำแพงเพชรแล้วก็เพชรบูรณ์ในส่วนของพื้นที่เขตปศุสัตว์ที่เป็นแหล่งผลิตสำคัญมีการเลี้ยงแม่พันธุ์ลดลงได้กับได้แก่เขตเจ็ดลดลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเขตสองเนี่ยแม่พันธุ์ลดลงไป ยี่สิ สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เกษตรกรมีการปรับตัวยกระดับขยายขนาดการเลี้ยงให้เหมาะสมคุ้มค่าการลงทุนลดความเสี่ยงจากปัญหาด้านสุขภาพโดยการลดความหนาแน่นของหมูในฟาร์มนะคะโดยแนวทางการส่งเสริมและฟื้นฟูการเลี้ยงหมูของเกษตรกรรายเล็กและเกษตรกรรายย่อยเพื่อยกระดับนะคะก็จะมีมาตรการ สาม เอส ค่ะคือการหนึ่งคือการสแกนภายใต้มาตรการประเมินความเสี่ยงเพื่อกำหนดพื้นที่นำร่อง Pig Sandbox นี่เขามี Pig Sandbox แล้วนะ
อ่า
sandbox ของหมูเนี่ยนะคะ สองคือสกรีนตั้งแต่ผู้
คือคือทำไงให้ชาวบ้านเข้าใจอะพี่ ประเด็นของผมอะคือเวลาพี่คุยกันเองพี่จะเรียกมันว่าอะไรก็ได้
เขาเขาก็อาจจะคิดว่า
แต่เวลาทำให้ชาวบ้านเข้าใจเนี่ยมันต้องมีคำที่จะทำให้เขาเข้าใจง่าย
คือ ชาวบ้านอาจจะเข้าใจว่าภูเก็ต Sandbox ก็น่าจะเข้าใจว่า Pig Sandbox
ๆคือเปิดที่ท่องเที่ยวให้หมูเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่สิ <laughs> สองคือสกรีนนะคะสกรีนผู้เลี้ยงทั้งคอกทั้งเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆให้มีความพร้อมสามคือ support สนับสนุนช่วยเหลือนะคะทีนี้มาดูปริมาณของหมูกันบ้างค่ะเรื่องของหมูเนี่ยนะคะนายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตอธิบดีกรมปศุสัตว์บอกว่าได้มีการสั่งการสำรวจจำนวนซากสุกรและผลิตภัณฑ์ที่จัดเก็บในห้องเย็นสถานที่จัดเก็บและการดำเนินการบังคับใช้กฎหมายตรวจห้องเย็นสินค้าปศุสัตว์รวมพื้นที่เข้าดำเนินการทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแห่งค่ะตรวจพบซากสุกรทั้งหมดเนี่ยนะคะ ห้าล้านกิโลกรัมค่ะตรวจพบซากสุกรสะสมตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มกราคม เจ็ด วัน สิบเก้า ล้านกิโลกรัมอย่างไรก็ดีกรมปศุสัตว์มีมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันควบคุมโรคอหิวาแอฟริกาสุกรอย่างเข้มงวดมีการบูรณาการร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อป้องกันการลักลอบนำสุกรมีชีวิตและผลิตภัณฑ์เข้าประเทศเฝ้าระวังและค้นหาเชิงรับและก็เชิงรุกด้วยนะคะ เอ่อตกลงแล้วเนี่ยบอกแค่ตรวจสต็อก
อืม
แต่ไม่ได้บอกว่าที่เจอเนี่ยตกลงเจอจริงไหมแล้วจะทำยังไงนะคะยังไม่เห็น
จะไป สั่งการยังไง ครับเพราะ หรือไม่ก็ต้องเปิดนำเข้าหมูจากต่างประเทศเลย
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็แล่นออกจากสต็อกเอง
<laughs> ใช่ใช่
มันอยากจะเก็บไว้ไหว้เชงเม้งโคตรพ่อโคตรแม่มันก็ช่างมันอืม
<laughs> อยากจะอัพราคาในช่วงนี้นะคะ
เดือด เออ ส่วนรัฐมนตรีพาณิชย์ครับจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็บอกว่าเรื่องข้าวของแพงนี่ก็ใช้กระบวนการที่กระทรวงมีอำนาจนะครับก็เริ่มตั้งแต่ให้ติดตามสถานการณ์ราคาสินค้าและบริการอย่างใกล้ชิดโดยไม่ต้องรอให้ประชาชนร้องเรียนก่อนนะครับให้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยติดตามสถานการณ์เลยอันที่สองคือให้ลงมือแก้ปัญหาทันทีที่พบเมื่อเกิดปัญหาทั้งเรื่องปริมาณและเรื่องราคาสินค้า ไอ้ไอ้หมูเนี่ย มันคือการหย่อนยานการสำรวจ
อืม
รอจนมันมันหายไปจากตลาดแล้วอ่ะ
รอจนมันเกิดอาการแล้วอะนะค่ะ
อ่ามันไม่มีการติดตามนี่ก็เลยแก้ว่างั้นต้องติดตามติดตามแล้วเจอปัญหาทั้งเชิงปริมาณเชิงราคาจัดการทันทีแล้วก็อันที่สามเมื่อพบการกระทำผิดก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับส่วนการแก้ปัญหาอื่นๆนะครับก็ลงนามให้ไก่และเนื้อไก่เป็นสินค้าควบคุมตามกระบวนการของคณะรัฐมนตรีที่มติมีมติเห็นชอบโดยจะตรึงราคาไก่หน้าฟาร์มไว้ไม่เกินกิโลกรัมละสี่สิบบาทนะครับแต่ที่ตรวจสอบในตลาดเนี่ยยังไม่ถึงนะครับอยู่ที่สามสิ แปด สามสิบเก้า แต่อย่างไรก็ตามจะตรึงไม่ให้เกิน สี่สิบ นะครับ นอกจากนี้แล้วตัวเนื้อไก่นะอย่างน้อย สี่ รายการก็จะมีการตรึงราคานะครับ เช่นไก่สดทั้งตัวต้องไม่เกิน หกสิบถึงหกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม น่องติดสะโพกราคาอยู่ที่ หกสิบถึงหกสิบห้า น่องแยกกับสะโพก หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า เนื้อหน้าอกจะตรึงไว้ที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า อย่างนี้เป็นต้น น้ำอัดลมจะตรึงราคานะฮะไม่ให้ขึ้น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรึงราคาต่อไป เครื่องใช้ไฟฟ้าตรึงราคาไว้ที่ราคาเดิม ถ้าพบมีการฉวยโอกาสขึ้นราคาแจ้ง หนึ่งห้าหกเก้า ครับไข่ไก่ตรึงราคาไข่คละหน้าฟาร์มไม่เกินฟองละ สองบาทเก้าสิบ สตางค์ ราคาหมูหน้าฟาร์มตรึงไว้ที่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็มาตรการของกระทรวงพาณิชย์ทำได้ตามอำนาจหน้าที่ที่มีครับ
ค่ะดูเหมือนว่าทางรัฐบาลเนี่ยแล้วก็รวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะคุณประภัสร์โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรเนี่ยนะคะ
ซึ่งกำกับกรมปศุสัตว์นะครับ
ค่ะ เขาเชื่อว่างานนี้มีคนปั่น
อืม
ปั่นราคาหมูให้สูงขึ้นเพราะว่าไปสำรวจหมูที่ตายหมูที่ออกสู่ตลาดเนี่ยคือมันไม่ได้ตายเยอะขนาดที่จะทำให้ให้หมูมันมันมันราคาขึ้นขนาดนั้นเนี่ยนะคะทีนี้วันนี้เนี่ยมันก็มีข้อมูลนะคะเพราะว่าทางคุณวีรกรคำประกอบสสนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐในฐานะรองประธานกรรมาธิการวิสามัญ
มันหายไปจากตลาด ครับ ก็รัฐธรรมนูญเขียนอย่างนี้จะอยู่พรรคเพื่อไทยให้โง่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่คนละเรื่อง
คนนี้แหละ <laughs> คนเดียวกัน
แต่คนเดียวกัน นะคือคนนี้เนี่ยเขาอยู่ในรองประธานกรรมาธิการวิสามัญที่ดูแลเรื่องหมูเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเอ่อตอนนี้มีการตั้งอนุกรรมาธิการขึ้นมาสามชุดด้วยกันมาดูเรื่องหมูโดยเฉพาะนะคะมีอนุกรรมาธิการพิจารณาเรื่องของโรคระบาดชุดที่หนึ่งชุดที่สองเนี่ยจะไปตรวจสอบความเสียหายเรื่องสต็อกสินค้าแล้วก็ชุดที่สามจะดูเรื่องการบริหารจัดการควบคุมอาหารสัตว์และก็การลักลอบนำเข้ากักตุนหมูทีนี้อนุกรรมาธิการที่สามเนี่ยเขาบอกตอนนี้มีข้อมูลสำคัญ
อืม
ว่ามันมีไอ้โม่งอยู่เบื้องหลังที่ทำให้ตอนนี้หมูราคาแพงแต่ว่าตอนนี้ข้อมูลต่างๆหลักฐานต่างๆเนี่ยมันเริ่มมาแล้วคุณประภัสร์ต้องการจะให้ฉีกหน้ากากไอ้โม่งคนนี้ออกมาให้ได้เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีการเปิดเผยข้อเท็จจริงต่อไปนะคะว่าตกลงว่าอะไรที่ทำให้หมูแพงกันแน่วันอังคารที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้แหละค่ะ
อื ม ครับ
นะคะ
วันประกาศผลใช่ไหมฮะ
มาประกาศผล
ผลการตรวจสอบ
ค่ะ
จิตรกรออนแอร์